5 โมงเย็นที่ นา ทางโค้งโรงงาน นะครับ อ้อย ประมาณปีหนึ่งครับ ตอนนี้ กำลัง ใบกำลังยาวนะครับ ตัวลำต้นอาจสิบ่ทันฮอดเมตรปานใดนะครับแต่ ใบนี่ก็ประมาณท่วมหัวนะครับถ้ารวมใบ ตัวนี้ไฮใหญ่นะครับไฮใหญ่ฝั่งทิศตะวันตก แล้วก็มีไฮน้อยฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งทางโรงงานฝั่งทางโรงงานสิแน่นกว่าแน่ครับ บ่ค่อยได้ซ่อมปานใดนะครับฝั่งนี้คือ เอาทั้งยอดมาปลูกเอาทั้ง ต้นพันธุ์ที่ช่ำไว้ก่อนมีหากแล้วจึงเอามาปลูกก็มีนะครับ ก็เลยได้ผลหลายกว่า ฝั่งไฮใหญ่จักหน่อย ตัวนี้กองปุ๋ยเพิ่นครับ ช่วงนี้5 โมงแลงนะครับ ก็แลงวันศุกร์ก็ คนกำลังกลับบ้านช่วงนี้นะครับ ทาง ไฮน้อยนี่ก็สิ เริ่มเห็น ต้นของอ้อยแล้วนะครับ เริ่มอาจจะถึงเมตรหนึ่งเริ่มมีแล้วนะครับฝั่งนี้สิงามกว่า ค่อนข้างชัดนะครับ ฝั่งนี้งามกว่า ฝั่งที่อยากหลงเหลงนะครับสอมไม้บ่ฮู้สิติดบ่นะครับสิท่านหมู่บ่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ บัดนี้มาเบิ่งทางหน้าเขาครับ หน้าเขาที่ว่านไว้แล้วละ ฝนมานะครับ ก็เสียหาย พอสมควรให้นี้ยังว่าพอได้อยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ติดทางนะครับ ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่ง ตัวนี้อาจจะบ่ถึงครึ่งปานใดครับ ได้แต่ทั้งโน่นๆทั้งผุน นะครับน้ำลดอยู่ น้อยหนึ่งนะครับแต่ว่ากะ เขานี่ต้องหาวิธีละ นะครับ เป็นงาน นะครับหาเขามา ดำมาเสียบไว้แทนนะครับตัวมันบ่เกิด เดี๋ยวเขาขามไปเบิ่งทั้งผุ่น มันมีไฮหนึ่งที่สองไฮนะครับสองไฮหน่อยที่เพิ่นว่าเพิ่นสิ เอาเป็นก้าเลยนะครับใส่ปุ๋ย หว่านเป็นก้าเอามาดำทั้งผีเลยนะครับ ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ รถหลายแน่นะครับช่วง เลิกเรียนนี่ ก็เลิกเรียนโดนแล้วครับคนเลิกงานนำ เย็นวันศุกร์ก็ น่าสิหลายเป็นพิเศษ น้ำบ่ออกนะครับอยู่นี่ ระบายบ่ออกแล้ว มารอบก่อนนี่ ปลาใหญ่อยู่ แถวนี้นะครับ รอบนี้น้ำลงแล้วมันไปแล้วบ่จัก <laughs> คนรู้จักกัน คนเฮ็ดเบาะอยู่แถวนี้นะครับ โอเคข้ามทางครับ นี่เขาเพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ด เป็นกาคือบ่เทิงนี่คือสูงบาด เดี๋ยวเบิ่งก่อน สงสัยหม่องเขียวเข้มๆนะครับ แถวกลางๆนี่เพิ่นสิเอาไปเป็นกา บำรุงเป็นกาแล้วเอาไปใส่ทั้งพุ่นนะครับบัด ส่วนที่บ่ทันเกิด มีทันเวลาเนี่ยแต่ตัวนี้นะครับ ไฮ่น้อยสองไฮ่นี่ นี่ อุ้ยปลา ออกไปพุ่นละ มาแห้งโพดมันตื่น นะครับ เนี่ยน้อยๆนี่ นะครับเพิ่นสิจังใด เพิ่นว่าสิเอาไปเป็นกา น้ำเต็มสา ส่วนนี้ครับส่วน โอ้มีแต่ขวยขี้กันเดือน ว้าย ยังคือมีห้อยขวดเคียอยู่นั่นนี่ เฮ็ดออกบ่ นะครับ ออกดีได้น้ำจังซี่ นะครับมีแต่ขวยขี้กันเดือน เกิดอยู่ 5% 10% นะครับบ่ได้ผล น้ำเริ่มเบิดระบาดนี่ทั้งที ปีกันเดือนคือกัน พอน้ำลงนะครับดินหนาที่สมบูรณ์นะครับมี ขวยขี้กันเดือนแบบนี้ โอเคถ้าน้ำมาอีกจักรอบหนึ่ง นั่นมีห้อยคนมา ล่องดกเบิ่งเลยครับ แต่ว่าอ่อนไปนิดนึง ถ้าบำรุงขึ้นอีกน้อยนึงแล้ว เอาไปดำได้ครับ เพราะว่าน้ำระบายบ่ทันครับปีนี้ โอ้โถหมาไหล รถ น้ำเบิดล่ะครับแต่ว่า เขาบ่งอกแล้วล่ะคิดว่า มารอบนี้พอได้เห็นอยู่ แต่ว่าห่างๆนะครับ แต่ว่าไกลออกไปนี่บ่น่า มีแต่ขวยขี้เงินเดือนคือกันครับตัวนี้ แต่ก่อนเป็นน้ำเบิดตอนนี้ระบายออกได้ครับ แต่ว่าเขาก็บ่เกิดแล้ว น้ำออกหลายเติบแล้วบาดนี้ นะครับ ยามสีดำเฮ็ดจังได๋ล่ะ นะครับเอาคันยังเป็นปัญหาอยู่ต่อไปพุ่นก็เศร้านะครับบัดนี้ ตัวต่อไปพุ่นก็จักเกิดบ่เกิดนะครับบ่ได้ย่างบ่ได้พาย่างไปเบิ่งจักเทื่อ เอาโอเคครับหน้า ทางโค้งโรงงานครับช่วง5 โมงแลงนะครับ แต่ว่านกเอี้ยงบ่ทันมาดอก นกเอี้ยงบ่ทันได้ บินเมื่อนอน โรงงานนะครับ บ่ทันเมื่อบ่ทันได้ค่ำแฮง โอเคครับให้ใหญ่ๆนี่ก็บ่ได้ผลนะครับ แต่ว่าน้ำออกแล้วเดี๋ยวจังมาเบิ่งว่าเพิ่นสิแก้ปัญหาจั่งใดนะครับปีนี้ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม้องนี้นะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม โอ้ยแตน ขอบคุณผู้ที่กดติดตามไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าผู้ที่โอ้ยคือแตนหลายแท้ ผู้ที่กำลังสิกดติดตามนะครับ โอ้ยอย่านำมาเถอะเว้ย ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้ากี้ชี้เป้าครับ ผู้เฮ็ดช่องรถไถสายหวานนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีงานรถไถนะครับก็เลยออกมาแต่เบิ่งแต่ให้หน้า สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ